ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์มหาวิทยาลัย
กาฬสินธุ์
เอา
ของเล่นใหม่
เปิดรายการให้นะเปิดรายการนะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ค่ะอยู่กับน้องๆนะคะสาขาอะไรนะคะ
สัตวศาสตร์ครับ
สัตวศาสตร์ครับ
สัตวศาสตร์งานดีไหมคะ ถ้างานดีมาที่นี่เลยค่ะนะคะมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเรายินดีต้อนรับนะคะ
กิจกรรมวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง
กิจกรรมวันนี้เราพาทุกท่านไปชมนะคะแผนกต่างๆในศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ค่ะพร้อมกับน้องๆน้องเนยน้องแน็กและก็
เดี๋ยวเราตาม
หวานใจค่ะ <laughs> น้องเต้ยและก็พี่ปนัดดาค่ะนะคะขอบคุณจันทกูลด้วยนะคะไปชมกันเลย
เย้ ไปเลยแม่ ที่แผนกสุกรนะครับแผนกสุกรครับที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็น หมูน้อยครับผมเพิ่งคลอดใหม่ครับน่าจะประมาณ โมนาเกินอาทิตย์หนึ่งเนาะเดือนกล้วย ฮอดวะ ประมาณ7 มื้อนะครับผมเบิ่งจากสภาพแล้วนะครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศที่เฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อครับ ครับ บ่ได้บ่เคยเห็นมุมอย่างที่ครับนี่ให้เบิ่งเลยครับนี่ ดีไหม โอเค ซ่อมสักตัวป่ะล่ะ ซ่อมฉีดสักตัวป่ะล่ะจะได้หูมุม แล้วก็จับหูมาแล้วก็บิดครับ บิดแล้วก็เดี๋ยวนะไม่ต้องเสียงเพราะว่าเข็มครึ่ง ก็กดตรงนี้เลยครับกดบิดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็นั่นแหละครับกดตรงๆครับตรงๆแล้วก็เบาๆเคลียร์ มันจะกลับขึ้นมานวดตึ๊ดๆเสร็จแล้วครับ แล้วก็ทำเรื่อยๆเดี๋ยวเอาตัวนี้ ไปเลยเลย ฮะ ตื่นเต้นวะ ป๊าดไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโชว์สิ ไปไทยหลวงให้มันแนวเดี๋ยวถือไม้เอ็นไปที่ได้นี่ ได้ใครเนี่ยโอ้ย โอกาสดีได้เลยพวกเจ้าเนี่ย อ้าวยังมาเอามาให้ตรงนี้มาให้ตรงนี้ ไปเห็นเดี๋ยวค่อยไปดูน้องพร้อมกันนะจะได้ตื่นเต้น ว่าจะได้อุ้มได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้เราอยู่โรงเรือนคลอดและอนุบาลค่ะ เรามาดูเพื่อนๆทำอะไรกันค่ะเอาเลยค่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง ตอนนี้นะคะหนูอยู่ที่โรงเรือนคลอดและอนุบาลค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
เนยจ้องที่เลนเลยไม่ต้องเขินเจ้าของเห็นเลนพี่เขาจ้องเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเนยอยู่ที่โรงเรือนคลอดและอนุบาลนะคะและที่นี่เขาทำอะไรกันบ้าง ตามเนยไปดูกันเลยค่ะ งั้นแปลว่าเชิญชวนว่าคนทั้งบ้านเขาแบบเบิ้งเขาอยู่สินะเขาสิผ้าเขาไปเบิ้งแบบใดนะ
ได้ไหมคะ
ทำหน้าที่เลย ทำอะไรนะเพื่อที่จะอะไรเราไป
เพื่อที่อะไรนะคะ
เพื่อที่จะให้มัน ต้นวะ
ตอนนี้เต้ยกับแน็กก็เข้าไปอุ้มให้เนยแล้วให้เนยเขาอุ้มให้ เห็นตัวใหญ่สุดปะ โอเค
ตัวใหญ่สุด
ตัวใหญ่สุดนะครับเต้ยอุ้มมาได้วะ
เนยเข้าไปอุ้มตัวนี้เลยเนี่ยแล้วก็อุ้มอีกรอบนึง
ไม่ ชี้เรื่อยอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะคุณผู้ชมคะจำภาพนี้ได้ไหมคะ1 2 3 4 5และแน่นอนค่ะวันนี้เราจะพาผู้ชมไปพบกับน้องกฤษดาค่ะ โอเค
ไม่ตัวละแสนเนี่ยนะ
ทีนี้ก็อุ้มเลย
อุ้มได้ปะเอารอเลยรอกล้องก่อนเลยอุ้มจริงๆเลย
ตัดขาหลัง
เอาตอนแรกนี่แหละม้วนนี่แหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละตอนในไลน์นี่แหละตอนแรกนี่แหละเอาให้ได้ ข้างหลังเชียร์หน่อย เอา อุ้มหน้าอกได้พี่กล้วยให้เขาอุ้มหน้าอกเลยอุ้มได้อุ้มหน้าอกเลย เนยตามหน้าอกอุ้มหน้าอกปุ๊บ โอ้โห หันหากล้องสิเนยหันหากล้องฝั่งนี้ ภาพเดิมภาพเดิมเนยอุ้มเลยลูก โอ้โหเป็นภาพ ความทรงจำดีๆนะครับ
ขอภาพนิ่งให้หน่อย
พี่เต้ยมาข้างๆเนยหน่อยฝั่งนี้เร็ว
เอ้ยมานะเอ้ยมาฝั่งนี้
เนยกับแน็กอยู่คนละฝั่งอยู่คนละฝั่งชี้หาเนยชี้ข้างหาน้องชิสุดาใกล้ๆกัน
เอ้ยกับ
ชี้สักชี้ช้าๆชี้ไปเรื่อยชี้อย่างเงี้ย ยิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอพี่หงด้วย
น่าโอ้ทำไมเขานิ่งอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ดารา
คุณพี่
ออก
ไหม
ก็อยู่เป็น
ละไล่แล้วพ่อ
ดาราเนาะยิ้มพร้อมเนาะ
ป้าหัวนุ่มไหม
ยิ้มพร้อมเนาะ
เดี๋ยวเต้ยเลยเนี่ยทำท่า ชี้หัวนมหน่อยชี้หัวนมหน่อยนับเต้านมนับเต้านมนับเต้านมอย่าไปนับเต้านมเนยนะ เร็วนับเถอะแม่นับเถอะแม่นับไปเรื่อยๆนับเลย
แม่อย่าเป็นหมูลูก
นั่นแหละแม่พันธุ์ต่อไปในอนาคตนั่นแหละเรามาชี้ยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้ง
อยู่ในโป้เลยลูก
ยกนิ้วโป้งเยี่ยมนี่ไหม
มาเยี่ยม
นั่น
แป๊บนึงนะ
ผมมีเสียงแล้วมั้งเนาะเขาอุตส่าห์เชียร์
เดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะเนยอย่าเพิ่งปล่อยนะลูก
เอาแล้วทำไมเขานิ่งเอาไม่เข้าใจ
พี่หงขออนุญาตภาพหน่อยนะ1
ฮะ
กี่เสมอ
ไม่เป็นไร เพื่อนอาจารย์กลัวว่าหมันกี่เต็มมือนะหมัน อุ้ยทำไมเขานิ่งขอโทษนะเขาได้หรอปะผมขอ
ตัวอีไทยนะ
นี่ครับพี่น้อง เพื่อนครับ เพื่อนเต่านมเพื่อน โอ้โหทำไมเอามายิ้มบกมือ
เป็นยังไงคะ
เลือกมา
ภาพหมูค่ะ
โอ้ยทำไมต้องแอมแปะขังมันด้วยไม่เข้าใจชีวิต
1 2
ตอนนี้อยู่ที่แผนกโคนม ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ครับผม เราไปข้างหลังดีกว่านะครับ พอดีน้องๆกำลังถ่ายทำ
พี่พับ พี่พับครับ
เอาธรรมชาติเลยแบบ
เอาธรรมชาติเลยน้องเนยน้องเนยไม่ต้องอันนั้นลูกไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องอันตื่นเต้นลูกทุกคนตอนนี้ทุกคนจ้าตอนนี้เราอยู่
ไม่บุ๋ม
ในกัน
จอกนิดเดียว โอ้ยเป็นงานอีกดี ตัวนี้ก็จริงๆตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเนาะ
ยิ้มได้ล่ะ
ตัวเดียวก็เหลือเฟือแล้วครับนี่มุมนี่สวยครับนี่ ต่อเลย มองที่เลนเลย
แผนกหงดำค่ะ
มองที่เลนเลยไม่ต้องลึกลักเลยเอาหน้ารักเลยนั่นแหละลูก
เดินที่จะสอนเดินเข้ามา เดินเข้ามา แล้วก็ถอยไปแล้วตอนนี้ถอยไปแล้วค่อยพูดเอาเดินเข้ามาก่อน ถอยไปก่อนนะ
เอาไปหนึ่งเก้า
เอานะ3 2จะขึ้น3 2
ตอนนี้เราอยู่ที่แผนกหงดำค่ะ
ต้องให้น้องเตยเป็นคนบอกนะแม่
เอาอีกละ
เตยลองบอก
อีกละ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 
เดี๋ยวไปเลยมั่วเบิ้งซิเบิ้งของมั่ว
เอาไหมลูก
สองก่อนค่ะ
เอาเลยเนยสบายสบายเลยลูกเอาเลยเอา
อยู่ที่แผนกหงดำตอนนี้นะคะเนยอยู่ที่แผนกหงดำค่ะหงดำเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักที่ยืนยาวและที่จังหวัดกาฬสินธุ์หรือที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของเรานี้นะคะสามารถเพาะพันธุ์ได้นะคะเราจะไปดูความน่ารักของเขาได้เลยไปไหมคะ เอาแบบเอามาจากใจอะไหมเอาว่าแบบเขาบอกที่แบบว่าเขาบอกเด็กแต่งเป็นเลี่ยงความเดียว
การใช้ชีวิตคู่เมื่อรักแล้วจึง
อย่าบอกกันเลยอะไร ชีวิตคู่นะ เขาบ่มีชีวิตคู่ที่รักเดียวใจเดียว
รักเดียวใจเดียว
สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่ที่แผงหงดำค่ะ
ซ้อมเป็น
หงดำถือเป็นสัญลักษณ์ที่รักเดียวใจเดียวค่ะ ที่กาฬสินธุ์หรือมหาลัยกาฬสินธุ์ของเราสามารถเพาะพันธุ์ได้แล้วค่ะ ไปดูความน่ารักของหงดำได้เลยค่ะไปกันเลยค่ะ
เดินตามเข้าไปเลยไม่ต้องสนใจ ไปเลยไปเลย เอ้าตรงไปแหม่แน็กเจ้ามาหยัง
อย่ามันแหว
บอกให้ตรงไปตรงไปไอ้ก็บอกให้ตรงไปอยู่แหม่
แม็กมันนี่แม็กแม็ก
เอาตรงไปก็ใหม่ก็ได้ตรงรั้วนี่มาเลี้ยงแถวกันใหม่ โอ้ยพ่อใหญ่แน็กนี่แหม
จำไล่ได้บ่ผู้ใดยังเขาใช่ผู้ใดที่ยางไปขวาเมื่อกี้เลย
เด้อบาน
แน็กไปก่อน เอาไปห้า
บ่อยากมันแหว
บ่ต้องจับแล้วเอา5 4 3เดินไปเลยต่อกันไป ยิ้มแย่คุยกันแน่คุยกันโอ้ซี่แม่ซี่แม่น่ะ
ซี่นกซี่หงซี่หง
โอ้แม่แล้วน่ะซี่แม่นั่น
ชี้มาที่หงฟ้าก็ได้ลูก
ไป เอาตามเขาไปเบิ้งเอาเลี้ยวเบิ้งเลี้ยวเบิ้งโทรศัพท์มือถือจกออกมา
ถ่ายรูป
ถ่ายนั่งถ่ายนั่งถ่ายนั่งลงนั่งลงเอามือถือถ่ายนั่งลงนั่งลงอย่ามันแล่นแล้วนะ เอานั่งลงเอานั่นแหละ เอา ถ่ายได้บ่เอา อันถ้าเพิ่นไอ้ร้อยมาเป็นรูปหัวใจได้นะโอ้จะ ผ่านถ่ายวิดีโอเด้บ่แม่นว่าสิมาใส่ <laughs> แล้วมาแคปวิดีโอบ่ได้เด้